5 เรื่องจริงของป็อบอาย ฮีโร่ในดวงใจของเด็กยุค 90 หากเราให้ทุกท่านนึกถึงการ์ตูนในวัยเด็กมาคนละหนึ่งเรื่อง แน่นอนว่าจะต้องมีป็อบอาย ฮีโร่หนุ่มกะลาสีเรือที่มาพร้อมกับกระป๋องผักโขม และคำพูดทิ้งท้ายว่า ฉันคือป็อบอาย ยอดกะลาสีเรือ ในวันที่ 17 มกราคม ถือเป็นวันครบรอบการปรากฏตัวครั้งแรกของป็อบอาย เราจึงนำเรื่องจริงที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวละครนี้มาฝาก 1. ป็อบอายเคยเป็นตัวประกอบมาก่อน ป็อบอายปรากฏตัวครั้งแรกในวันที่ 17 มกราคม ปีคศ 1929 ในฐานะตัวละครเสริมจากการ์ตูนคอมิก เป็นเรื่องราวการผจญภัยของโอลิฟออยล์และแฟนหนุ่มแฮมเกรวี่ เรื่องราวเน้นตลกขบขัน แต่มีการปรากฏตัวของป็อบอายก็ยิ่งช่วยเรียกเสียงหัวเราะ และเป็นที่จดจำในกลุ่มผู้อ่านภายในเวลาอันสั้น ด้วยบุคลิกเฉพาะตัวที่แปลกๆ จนในที่สุดหนุ่มกะลาสีกล้ามโตก็กลายมาเป็นตัวละครหลักของเรื่องตามคำเรียกร้องของแฟนๆ และมีการเปลี่ยนชื่อการ์ตูนเป็นป็อบอายในที่สุด 2. ป็อบอายและโอลิฟออยล์มีอยู่จริง ผู้อยู่เบื้องหลังการมีชีวิตของตัวละครเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นป็อบอาย โอลิฟออยล์หรือวิมปี้ผู้โปรดปรานแฮมเบอร์เกอร์นั้นคือ LC ซีกานักวาดการ์ตูนชาวอเมริกัน จากเมืองเชสเตอร์ ในรัฐอิลลินอยส์ซึ่งเขาเปิดเผยแรงบันดาลใจที่สำคัญในการสร้างตัวละครเหล่านี้มาจากผู้คนในแถบบ้านของเขา เริ่มจากตัวละครเอกอย่างป็อบอายที่ซีก้าได้รับแรงบันดาลใจจากแฟรงค์ล็อกกี้ฟิงเจลชายกะลาสีเรือตาเดียวที่มักคาบไปในปากตลอดเวลา ล็อกกี้มีชื่อเสียงด้านการชกต่อยอยู่เสมอ จึงทำให้ดวงตาของเขาใช้งานได้เพียงข้างเดียว แฟนๆการ์ตูนของป็อบอายคาดเดาว่า หรือนี่อาจเป็นที่มาของชื่อป็อบอายก็เป็นได้ ถึงแม้ล็อกกี้จะมีนิสัยเลือดร้อนรักการต่อสู้ ในขณะเดียวกันเขาก็คอยช่วยเหลือและปกป้องเด็กๆในละแวกบ้านให้ห่างไกลจากการโดนรังแก ถือเป็นจุดร่วมระหว่างล็อกกี้และตัวละครป็อบอายในจินตนาการของซีก้าที่มีภาพลักษณ์เป็นฮีโร่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ถัดมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือโอลิฟออยล์แฟนสาวรูปร่างผอมบางของป็อบอายที่ซีก้าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้าของร้านขายของในละแวกบ้าน ชื่อว่าโดราสาวผอมบางร่างสูง และมักมวยผมไว้ด้านหลัง 3. ป็อบอายมีเวอร์ชั่นคนแสดง